สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ Civic FK นะฮะเฮ้ย FC 1.5 Turbo นะครับ มาจัดโปรโมชั่น downpipe เดิมแลก downpipe ซิ่งนะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟ ATZ 1ของเรานะครับ ดูงานดีกว่าว่าเป็นไงนะฮะ นี่นะครับ เราก็ติดตั้ง downpipe ซิ่งของเรานะครับแหมเข้าไปข้างในนะฮะ เดิม downpipe เรานะฮะจะเป็นสูตรใหม่นะครับ จะมีกระปุกพักอากาศไว้ให้เวลายกคันเร่งเนี่ยคือช่วงที่ต่อช่วงที่เติมเนี่ยช่วงจังหวะที่กดเนี่ยจะไม่หล่อรอบนะครับ เดี๋ยวไปดูปลายท่อว่าใส่ปลายท่อเราแล้วเสียงเป็นไงนะครับ นี่ปลายท่อแล้วนะครับคันนี้เลยทำเป็นออกฝั่งเดียวนะครับ งานผิวแบบไทเทเนียมนะครับ หล่อและโหดเลยนะฮะ เดี๋ยวไปลองฟังคลิปเสียงสักครู่นะครับ
อ้าว